แกคิดว่าไอ้ของพวกนี้มันจะทำให้แกลืมตาอ้าปากได้อย่างนั้นเหรอเสื้อผ้าแบบนี้ใครจะใส่
แต่นี่มันเป็นเงินที่หนูเก็บเพื่อมาลงทุนขายของเลยนะแม่แล้วหนูทำอะไรผิดอ่ะ
ฉันให้แกไปหางานทำดีๆจะได้มีเงินเดือนเยอะๆไอ้ขายเสื้อผ้าแบบนี้แต่ละเดือนมันจะพอใช้ไหม
หนูจะทำของหนูแม่ไม่ต้องมายุ่งเลย
เอออวดดีนักนะฉันจะดูน้ำหน้าแกซิว่าจะไปได้สักกี่น้ำไม่ดูลูกคนข้างบ้านเขาบ้างเลย
แม่หยุดเลยนะถ้าแม่จะเอาหนูไปเทียบกับคนอื่นเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาหาเงินเรียนเองอย่างหนูไหมล่ะถ้าไม่ใช่เนี่ยแม่ก็อย่า
เสื้อผ้าราคาถูกๆเลือกได้เลยนะคะ สนใจตัวไหนเลือกได้เลยนะคะทั้งหมดนี้ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
แก ขายราคาถูกขนาดเนี้ยคุณภาพดีหรือเปล่าก็ไม่รู้อะถ้าเกิดซื้อมาแล้วซักแล้วสีตกเสื้อผ้ามันเปื่อยขึ้นมาทำไงอะ
ไม่นะคะร้านเราเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดีสั่งตัดเองจากโรงงานไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางด้วยแล้วก็มีไซส์ให้เลือกด้วยนะคะลองเลือกดูได้เลยค่ะ
เฮ้ยแก แต่คุณภาพก็โอเคเลยนะไม่แย่เลยอ่ะดูดิ
จับดิแกของจริงปะเนี่ยขายราคาแค่นี้ฉันก็ไม่กล้าซื้ออยู่ดีอะเราไปดูร้านอื่นกันเถอะ
อุ้ยแกแต่มันสวยเฮ้ย
ยังขายไม่ได้เลยสักบาทอ่ะยังต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกอ่ะ
เออน้องคะ
อะไรอีกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
พอดีพี่จะมาถามสินค้าหน่อยค่ะว่าราคาเท่าไหร่
ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าคือเสื้อของเราเนี่ยตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อุ้ยขายถูกมากเลยนะเนี่ยมีกำไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะก็พอได้นิดๆหน่อยๆอะค่ะพอดีว่าหนูหาค่าเทอม
โอเคเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะ ว้าวเก่งจังเลยอะงานสวยมากเลยอะ ดูสิโอ้ยสินค้าตัวเองสวยขนาดนี้ cutting ดีขนาดนี้น่าลองเอาไปขายใน TikTok Shop นะ
อ่ะ จริงเหรอคะ หนูไม่รู้อะค่ะแต่ว่าหนูก็อยากลองเหมือนกันนะคะหนูมีชื่อร้านในใจด้วยชื่อว่าร้าน e-fashion ค่ะ
โอ้ก็ดีค่ะเป็นตัวตนของตัวเองดีแต่พี่แนะนำอีกหนึ่งนะคะก็คือเป็น e-fashion ราคาถูกดีไหมคะมันจะได้ทั้งตัวตนของเราแล้วก็ราคาของสินค้าด้วยว่าของเราถูกค่ะ
ดีเลยค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพี่เดี๋ยวหนูจะลองดูค่ะ
ลองดูนะอย่างนั้นคิดตังค์ให้พี่หน่อยละกันพี่เอาตัวนี้ตัวหนึ่งค่ะ
ค่ะ
โอเค
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อย่างนั้นพี่ให้ไปเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องทอนนะคะถือว่าเป็นทุนค่าเรียนเนาะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วมันไลฟ์ยังไงเนี่ย กดตรงไหนอะ เอ้านี่ไลฟ์แล้วเหรอ สวัสดีสองคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะวันนี้เรามีสินค้าดีๆมาแนะนำค่ะจะเป็นเสื้อ ชอบแบบไหนบอกได้เลยนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาจะอยู่ที่ห้าสิบ
ทำอะไรของแกเนี่ยฮะคนจะหลับจะนอนหนวกหูมากเลยนะไร้สาระจริงเลย
ขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่ค่ะ
เอาไงดีเอาไงดีกว่า ฮัลโหล ฉันมีอะไรให้คุณช่วยเรื่องหนึ่ง
พี่ พี่ช่วยหนูหน่อยนะ ตั้งแต่ที่แม่ทำตกเมื่อคืนเนี่ยมันก็เปิดไม่ติดเลยอะค่ะ
อ๋อโอเคก็ยังซ่อมได้อยู่นะแต่ต้องใช้เวลาหน่อยอ่ะ
นานไหมอะพี่
พรุ่งนี้มาเอาแล้วกัน
ฮะ พรุ่งนี้เลยเหรอคะ คือว่าคืนนี้หนูต้องใช้ไลฟ์ขายของอะแล้วหนูก็มีอยู่แค่เครื่องเดียวด้วย นี่ ที่ร้านพี่คิวเยอะเหรอคะ
อ๋อไม่นะครับดีพี่มีนัดกับสาวอ่ะมันไม่ว่าง
เจริญละ
รอเล่นอีกสองชั่วโมงมาเอา
ขอบคุณมากเลยนะพี่
เออจัดการให้
ชีวิตเราก็คงได้แค่นี้หรอมั้ง
สวัสดีครับน้อง น้องใช่คนที่ไลฟ์สดแล้วทะเลาะกับแม่ปะ เอ้ยใช่จริงด้วย
ตัวก่อนนะคะ
อ้าวเฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อนดิพี่ไม่ได้คุยด้วยน้อง น้อง
นี่พี่เป็นใครเนี่ยหนูไม่รู้จักพี่นะ
น้องน้องคือเมื่อกี้พี่แค่ล้อเล่น พอดีพี่กำลังหาทีมงานมาไลฟ์สดขายของอยู่แล้วพี่เห็นว่าน้องเนี่ยน่าสนใจร่วมมากับพี่ปะ
หนูไม่เอาอะ
แต่พี่มีเงินเดือนให้นะเว้ย แล้วก็สอนงานให้ด้วยจนกว่าจะเป็นอ่ะพอน้องเป็นเนี่ยน้องเอาของกลับไปขายที่บ้านได้เลย
มีเงินเดือนให้ด้วยเหรอคะ สอนงานให้อีกแถมทำงานที่บ้านก็ได้อะ สนใจค่ะ
เยี่ยมเลยถ้าอย่างนั้นเอาไลน์น้องมาเดี๋ยวพี่ส่งข้อมูลของช่องให้ศึกษาก่อน
ได้ค่ะ เออ หนูลืมไปเลยอะพอดีว่าหนูเอาโทรศัพท์ไปซ่อมที่ร้านอยู่อะค่ะ
อ่ะ งั้น เอานามบัตรพี่ไป
ขอบคุณนะคะ
นี่ หายหัวไปไหนมาตั้งแต่เช้าฮะ อ๋อ มาอ่อยผู้ชายอยู่นี่เองฉันบอกแล้วไงให้หางานทำดีๆไม่ใช่ว่าหวังต่อผู้ชายกินอ่ะ
ไม่ใช่นะคะแม่คือหนูมาคุยงานอยู่อะค่ะ
คุยงานอะไรแถวนี้ฮะ
น้องไว้วันอื่นก็ได้พี่ว่าวันนี้ไม่ค่อยสะดวกติดต่อนะ
งานงั้นเหรอ
จะหย่ากันทั้งทีอ่ะก็ต้องหาวันดีๆแบบนี้แหละ บาย แล้ววันที่ฉันเลือกก็คือ วันที่แฟนเก่าของเทนแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น
ระวังหน่อยสิคุณ แฟนผมท้องอยู่นะ
เทนเหรอ
ซีเหรอ
เทนมาหย่ากับแอร์เหรอ
ซีแต่งงานเหรอ ไม่เป็นไรใช่ไหม
คนจงใจเรื่องวันนี้เหรอ
อ้าว วันนี้เป็นวันที่ดีใจนะเทน ขนาดแฟนเก่าเทนยังเลือกที่แต่งงานวันนี้เลย
แอร์ดูผัวแกโพสต์ดิ
แอร์แอร์เรื่องเมื่อคืนเทน
<laughs> การแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเทน งั้นเรามีอะไรเราควรให้อภัยกันดีกว่าเนาะ
แอร์ แอร์ดีกับเทนมากเลย
แอร์
ที่รักสุขสันต์วันครบรอบครับ
แกดูดิแต่งงานกับฉันมาตั้งสามปีไม่รู้จักจะเซอร์ไพรส์ฉันสักครั้งเลยแต่ตอนเนี้ย ดันมาเซอร์ไพรส์เฉย
ก็เขาอาจจะ กลับตัวกลับใจแล้วก็ได้
เขาไม่ได้กลับใจหรอกแก เขากลัวไม่เหลืออะไรต่างหากล่ะ แต่เดี๋ยวสักพักนึงอ่ะมันก็จะรู้เอง
อะไรวะ
เทนไหนเทนบอกเทนจะเลิกกับแอร์แล้วมาแต่งงานกับซีไง
ขอโทษนะ พอดีว่าผมรักแฟนของผมมากและตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยหวังว่าเราจะไม่เจอกันอีก
ผู้ชายนี่มันซื่อบื้อจริงๆ
ที่รัก สุขสันต์วันครบรอบนะ
หลังๆมาเนี่ยเทนดีกับฉันมาก
คุณนะ
แฟนเถอะ
แต่การที่มันเลิกกับผู้หญิงที่มันรักแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยอะ ยิ่งฉันใจกว้างกับเขามากเท่าไหร่เขาก็จะรู้สึกผิดขึ้นเรื่อยๆ
หนึ่งสองสาม เซอร์ไพรส์
โว้ เทน
ชอบไหม
ชอบ ขอบคุณนะ แต่กลับกันฉันกลับรู้สึกสบายใจมากขึ้น
กับข้าวมาแล้ว
หืมหอมจัง
เออแป๊บนึงนะให้ลืมอีกอย่างนึง
เราหย่ากันเถอะ
แอร์หมายความว่ายังไงอะ
ตามกฎหมายแล้วเนี่ย บ้านหลังนี้คือทรัพย์สินก่อนแต่งงานเพราะฉะนั้นเทนจะไม่มีสิทธิ์
แอร์แต่ว่าทรัพย์สินที่เรามีร่วมกันเนี่ยยังไงแอร์ก็ต้องแบ่งให้เทนครึ่งหนึ่ง
หรอ แต่แอร์มีหลักฐานว่าเทนนอกใจแอร์นะ นอกจากเทนจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในทรัพย์สินนี้แล้วเทนยังต้องจ่ายค่าชดเชยและค่าเสียหายให้กับแอร์ด้วย เข้าใจนะ
แอร์แอร์สวัสดีแอร์ ที่คุณไม่อยากกับผมในวันนั้นเพราะว่าคุณรอที่จะแก้แค้นผมในวันนี้ใช่ไหม
นี่คุณสามีค่ะ เอ้ยไม่ใช่สิ อดีตสามี อันนี้มันเป็นของขวัญวันหย่าที่แอร์เตรียมไว้ให้เทนโดยเฉพาะเลยนะ ขอให้สนุกแล้วกัน บ๊ายบาย เป็นไงแกโรงแรมที่ฉันสร้างมาเองกับมือ
ตั้งแต่หย่ากับเทนเนี่ยดูสดใสขึ้นเยอะนะเป็นไงมีความสุขขึ้นเยอะเลยดิ
ก็ได้
คุณทำผิดมากี่รอบแล้วเนี่ยฮะหมวกก็ไม่ใส่ผมไม่ให้โอกาสคุณแล้ว
ผมขอโทษครับผู้จัดการให้โอกาสผมอีกครั้งนึงนะครับ
ท่านประธานสวัสดีครับ
มันจะไม่มีครั้งต่อไปอีกแล้ว ตอนนี้ฉันสามารถไล่คุณออกได้แล้ว คนอย่างคุณน่ะมันไม่สมควรที่จะได้ทำงานที่นี่ด้วยซ้ำ
แอร์แอร์แอร์เห็นแกว่าเคยเป็นสามีเก่าของแอร์อย่าไล่ฉันออกเลยนะนะแอร์นะ
เฮ้ยยุ่งอะไรเขาวะไอ้
แอร์
มานี่เลยนะ ฉันมึงคลอดลูกยังมีหน้าไปนอนกับผู้หญิงคนอื่นอีกเหรอทำแบบนี้ได้ไงวะซอน
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแต่ก่อนหน้านี้เธอไปทำอะไรมา แล้วจะบอกอะไรให้นะลูกที่คลอดเนี่ยเป็นของฉันหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย
พูดอย่างนี้เลยมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะออกก่อน